ช่วงอายุ เก้า เดือน
พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญา ทักษะ หยิบก้อนไม้จากพื้นและถือไว้มือละชิ้น อุปกรณ์ ก้อนไม้สี่เหลี่ยมลูกบาศก์สองก้อน
วิธีฝึกทักษะโดยพ่อแม่ผู้ปกครองและอสม
หนึ่ง นำวัตถุสีสดใส ขนาดประมาณหนึ่งนิ้ว เช่น ก้อนไม้สองก้อน ใช้วัตถุเหมือนกันสองชิ้น สอง เคาะของเล่นกับโต๊ะทีละชิ้น เพื่อกระตุ้นให้เด็กหยิบ สาม ถ้าเด็กไม่หยิบ ช่วยจับมือเด็กให้หยิบ
พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญา ทักษะ ใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วอื่นๆหยิบของขึ้นจากพื้น อุปกรณ์ วัตถุชิ้นเล็กขนาด สอง เซนติเมตร วิธีฝึกทักษะโดยพ่อแม่ผู้ปกครองและอสม หนึ่ง พ่อแม่ผู้ปกครองนำวัตถุสีสดใส เช่น ก้อนไม้ เชือก หรืออาหารชิ้นเล็กๆ เช่นแตงกวา ขนมปัง วางตรงหน้าเด็ก สอง หยิบของให้เด็กดู แล้วกระตุ้นให้เด็กหยิบ สาม ถ้าเด็กทำไม่ได้ ช่วยจับมือเด็ก ให้หยิบสิ่งของหรืออาหารชิ้นเล็ก ลดการช่วยเหลือลง จนเด็กสามารถทำได้เอง